เอามื้อนี้พามาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาน้ำกันครับอ่าพามาเบิงอ่าข้าวพันธุ์ครับ ข้าวพันธุ์ที่ผมใส่ไม้คือสั่งมาจากเพจทั้งออนไลน์นี่แหละครับ อ่าคือพันธุ์นี่มีชื่อว่าพันธุ์ เวสสันดรครับเวสสันตระนะครับ เป็นพันธุ์ที่กำเนิดเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่พุ่นละครับ อ่าเกิดจาก อ่าการผสมของ ข้าวมะลิครับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า กับพันธุ์เหล้าแตกไหมครับกับพันธุ์เหล้าแตก นะครับ คุณสมบัติของ ข้าวพันธุ์นี่ก็ มีกลิ่นหอมครับ หอมคือใบเตย ละมุนละไมลิ้นนะครับ ผมเลยซื้อมาทดลอง ปลูกเป็นขยายพันธุ์ครับซึ่ง เขา ลืมผัวผมกะ ใส่แปลงนี่แหละครับขยายพันธุ์เดี๋ยวนี้ไปปลูกอยู่ฝั่งพุ่น หนึ่งไร่แล้วครับหนึ่งไร่แต่ว่าพันธุ์นี่ผมเลย มาทดลองเบิ้งครับ เป็นพันธุ์ผสม ที่ดังกล่าวมาแล้วครับ พันธุ์หอมมะลิกับพันธุ์เหล้าแตก ห่วงหลายหลายครับห่วงหลายแล้วก็สิได้หลายน้ำ นะครับ กลิ่นหอมครับกลิ่นหอมอันเขามัก อินทรีย์นะครับ การใส่ปุ๋ยเคมี อาจจะทำให้ความหอมนี่ลดลง นะครับดังนั้นเขาจึงมักเป็นอินทรีย์ครับอันนี้ผมใส่อินทรีย์หมดครับ อินทรีย์บ่ใส่ปุ๋ยเคมีครับ ปลูกธรรมชาติ แล้วก็เอามูล ขี้งัวขี้ควายนี่แหละครับใส่มูลสัตว์ หมองนี้ก็เคยเอามูลแข่ไหลลงมานะครับมันสิงามนะครับเป็นธรรมชาติเป็นอินทรีย์ครับ เป็นอินทรีย์ พันธุ์นี้ก็ หลายครับ ออกห่วงได้หลายแต่ว่าสูงนะครับสูงนิดหน่อยสูงคือเขากอขอแหละครับ อ่า คือคือหอมมะลิครับ อ่ามันจะสูงแน่อ่าแต่ว่า อ่าปีนี้จะทดสอบเบิ้งว่าเขาหอมอีหลีครับหอมคือใบเตยว่าสันว่า หอม ลำต้นนี่ก็หอมนะครับใบก็หอม นะครับ อ่าที่ได้เอาไปเป็นพันธุ์แล้วก็ได้กินน้ำครับที่ได้กินน้ำ อ่าขณะนี้กำลังจีดน้ำไหลครับน้ำไหล ฝนตกวังอ่าบ่อนานมากนี่แหละครับน้ำเลยไหล บัดนี้จีสูบน้ำออกได้ครับบัดนี้สูบน้ำออกอ่าสมัยก่อนบอกว่าคันเขา ถอดห่วงออกแล้วเกสรล้นลงน้ำนี่ให้เป้งออกหมด ครับเพิ่นวางสั่นละครับ ให้เป้งออกหมดอ่าพ่อน้ำแห้งมันสิได้เกี่ยวพอดีนะครับเขาเฮาก็สิแก่ นะครับ อ่าช่วงนี้ บรรยากาศเปลี่ยนแปลงนะครับต้น ปลายฝนต้นหนาวอาจจะอากาศเปลี่ยนแปลงให้รักษาสุขภาพเด้อครับพี่น้องเฮา นะครับไข้หวัดกำลังระบาดอยู่ นะครับให้รักษาสุขภาพ อันนี้ก็ฉีได้อีกบ่กี่มื้อแล้วครับประมาณมื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง ก็ประมาณกลางเดือนพฤศจิกาก็จะได้เกี่ยวครับผมก็จะได้สูบน้ำออก ครับสูบน้ำออกให้มันแห้งแล้วก็ได้เกี่ยวเกี่ยวด้วยมือเด้อครับ เกี่ยวด้วยมือสมัยซุมือนี่พ่อเฮ็ด เขาเฮ็ด หน้าปั๊บมีแต่อยากเลี้ยวเนาะครับอยากเลี้ยวเพราะว่าเป็นสมัยใหม่สมัยเทคโนโลยี อ่าพ่อลงมือปั๊บก็จะอยากเลี้ยวนะครับ อังล่ะครับรถเกี่ยวอ่ะช่วงนี้อัง อังขนาดละรถเกี่ยวเพราะฉะนั้นอ่าผมจะได้เกี่ยวกับคอยเกี่ยวไป อ่าเกี่ยวมือนี่แหละครับ การเกี่ยวมือก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเฮาสิได้คัดแยกพันธุ์ไปนำนะครับบ่ได้เจือปน นะครับแล้วก็สิได้ อ่า บ่มีแนวเจือปนนะครับเม็ดดำๆนะครับวัชพืชต่างๆก็สิบ่ปนก็สิได้กินกินสบายๆแน่ส่วนมากก็คันใส่รถเกี่ยวแล้วก็มีแต่เมล็ดผสม นะครับ อันนี้ก็สิคอยเกี่ยวเอานะครับเอาไว้เทศพันธุ์แน่ แล้วก็สิเอากินแน่ล่ะครับ กินแน่จิตอุตสาห์เกี่ยวเอาครับปีนี้ เกี่ยวเอาจังสิได้กินแซ่บๆนะครับ คงสิฝากเท่านี้นะครับเออนี่ฟัน เวสสันตละหรือเวสสันดร ก็คือหมายถึงความพอเพียงนะครับ ผู้มีแต่ให้เวสสันดรผู้มีแต่ให้ให้ยังครับให้ความหอมนะครับให้ความหอม ให้ความละมุนลิ้นนะครับกินแล้ว อร่อยนะครับพันธุ์ เวสสันตละหรือเวสสันดรนะครับเป็นพันธุ์ที่ผมก็ หัวตาเอามาเนี่ยครับมาแพร่พันธุ์ นะครับโอกาสหน้าชีแนะนำครับเขาเริ่มผัวครับไป ไป ดำไปแล้วไล่หนึ่งครับไล่หนึ่งก็จีได้ไป พาพี่พาน้องไปเบิงอ้าวคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ละครับ สูงอยู่ครับแต่ว่าจีได้หลาย พันหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้ากับ พันเหล่าแตกใส่กันครับ จีได้เหล่าแตกจีได้หลายๆครับขอบคุณครับ